ไฮโดไฮโดที่เรา
ครับสวัสดีครับวันนี้
วันวันนี้จะแก้แก้แก้
ทีมงานมอเตอร์ไซค์ครับมากินข้าวที่บางแสนครับ
นักเรียนมันมีแก้มือเลยมาร้องไห้
สัมภาษณ์นักมวยเก่า
ตามหาแก้มือไม่ได้
สด
วันหลังมันชกใหญ่มาไง
สิงห์ดำมเจ็ดแล้วก็
เพราะหลังที่ชนะมาแล้วบ้างเรามาชกใหญ่
เราก็บาดเลยครับ
เราชกได้สามสิบแต่ว่าน้ำหนักเรา
สิงห์ดำ
ไอ้แป้งเราอยู่รักเลย
มึงจะตอบแล้วนะ
ก็มีตุ่มเล็กอยู่
ต้มยำยังต้มยำปู
ปูไข่ ต้มยำปู
อ่ะอ่าครับ
เมื่อกี้ผมก็เจอพี่เชนนะเมื่อกี้ผมผมก็เจอพี่เชนเรียกไปตอนไหนก็แนวคุณไปไปไปอเมริกาแล้ว แต่
ยังชอบไป
ข้าวผัดเอาวะ
แรงอยู่
ข้าวผัด
อยากเจอไทยอ่ะ
เอาก่อนเลยจ้ะ
มันยังอยู่ไหมครับอยู่มันเป็นยามอยู่ที่แถวอบต
สนามฟุตบอลชลบุรีครับ
เฮ้ยมีเบอร์มันไหม อยากคุยกับมันมากเลยอ่ะ
เมื่อก่อนมี
มีสองครั้ง
หลายครั้งเลย
ข้าวที่บางแสน
มันมัวมีนะ ลูกชาย
คนเดียวนะ
ไหนแบบ
ไม่ได้
ไข่
ไอ้นั่นหรอ
ใช่ไหม
ทำอะไรไม่ได้
ไม่เกี่ยวกับที่เรา
ปูไข่
แม่แม่
ต้มยำปูอะไรนะ
เรารู้สึก
แกงส้มปูไข่
แล้วมันถูก
มะพร้าวอ่อน
มันซ้อมมีดีไหนแต่
เอ๊ะแป้งแป้งน้อยอยู่ไหน
ตามสองวัน
ข้าวข้าวเที่ยงกันตักให้ไว้
บ้าน
นี่นี่
แป้งน้อยอยู่ไหน
อยู่เบ้
แป้งไปอยู่
ไข่ปูอ่ะ
อยู่เรื่อยมาอยู่เรื่อยมาที่ค่ายเรื่อย
ไข่
ไอ้ผมโทรมามา
ปูไข่
ปูไข่
ยังจำผมได้
ไข่หรือไข่ปู
ตอนนอนอยู่
ได้
ไอ้แป้งอยู่เบียร์อยู่เบียร์
เอาแบบมัดก็บ่กิน
เนี่ยกำลังสิ
ไอ้เหี้ย
ไข่มันไข่มัน
เอาล้อมาตรวจ
ไข่มันลองมึงเด็ด
เลยเหรอ
ไข่ปูเหรอ
ตายเหี้ยกูไม่ชวนเราแต่กิน
นี่ไง
ไข่
โอ้
เรากินเนี่ย
ปูไข่
เอ็งด้วย
ไหว้เจ้า
เปิดเปิดหอมอ่ะ
ก็ก็รบกวนหน่อย
ไข่ที่บางแสน
ทะเลาะกันแค่นี้
วันนี้มาสัมผัสเลย
สัมภาษณ์ลุงต้อมขาวสดค่ะ
มันที่ที่
แล้วก็
ลุง
วิชิต
ดูนะ
แล้วก็
สามยกไทยมันแตกเด้ง
ลุงอะไรนะ
สิงห์ดำ
สิงห์ดำ
ไอ้เสาอะไรพวกนี้ก็ต่อยก็ไอ้ไทยหมดแหละ
ใช่
ไอ้เขามีนะไอ้เขา
ข้าว กินข้าวแล้วคุย
เป็นไง
แล้วจะตลอด
ไอ้เขาให้มึงโง่เหรอ ไอ้เขาเก่งอ๋อไอ้กบไอ้หวายเยอะเลย
มาเก็ตเคี้ยวได้ไหมคะปู
ที่มาชกที่มาชกที่บางครั้งอะไรนะยังหิวเนี่ย
แพ้นายเว้ย
ไม่ได้เนี่ยเขาอ่ะยังพักแล้วมียกโอ้โห
คือ
ไม่ได้นอนแต่ที่เดียว
ทานข้าว
ถ้าอยู่ไปคืน
นี่ที่เป็นห้องกระจายวิทยุที่เครื่องกระจายวิทยุ
เรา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 เองแล้วล่ะ
ถูกเลยมวยไม่ออก
แล้วแกงส้มอร่อยดี นะ
แกงส้มอร่อยเนาะ
ทีนี้หมดต้องใส่ถุงกลับบ้านเลยเนี่ยทีนี้ ปูลงไอ้ข้าวปูอะไร เฮ้ยกินไข่มากนะแหลงเนี่ย
กว่าจะได้เจอกันค่ะลุง
พูดมาถามหาแก
ต่อยมวยก็เจ็บแล้ว
ทำไม
เนาะพี่เนาะ
ทำไมถามมาทำไมต้องมีบอกเดี๋ยวถึงเวลาเองเขาไปไปไปจานมาแล้วบอกเดี๋ยวถึงเวลาเอง
กว่าจะดังมาได้เนี่ย
เออ
พูดเอาว่าไงทำงานจ้า
ครับผมครับผมพี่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 ฝากหน่อยพี่ชายเขาจะขอเบอร์เขาจะไปต่อยกันใหม่
มาอีกแล้ว
อ๋อ
กุ้งทอดกระเทียม
รถบ้าน
มันมีสองจานค่ะ
เออ
ขอสั่งของการไม่ต้องตรงนี้มีมี
ถ้าอยู่ที่นู่นตายเลยนะอยู่ที่พร้อมนะจะทำอะไรนะ
หลังไปอยู่
เขาเขาเขาจะเรียกหลังผัวหลังบ้านเลยนะแอบปูมันมัน
ไปอยู่ติดต่อยก็ไปตุ้มกินไม่ได้คนมันมันเห็นหลังไง
ดำหลังไว้
ก็ต้องไปผ่าตัดออกนั่นแหละถึงตุ้มได้อยู่
สมัยนั้นน่ะ ผมมาอยู่ที่อ่าวดมยังไม่รู้จักมวยนะชอบแต่เล็กแต่ไม่ไม่เคยคิดชกมวยหรอกมาอยู่ทำงานแล้วมีวัน ไปเห็นเขาซ้อมมวยเสื้อผ้าอันนี้ตอนนั้นมีฟ้าคะนองสองคนก็ซ้อมอยู่
อ๋อฟางนองฟ้ามงคล
แล้วก็ แล้วก็ไปเดินดูเขาพอดีลุงหมุนก็เฮ้ยซ้อมไหม
นี่ มึงต่อย
เดี๋ยว
ไม่ได้บ้านเราต่อยหลังเยอะแล้ว
เฮ้ยฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
เออกูต่อยหลังต่อยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวดิเดี๋ยว
ก้า
ฟังก่อนฟังก่อน
เดี๋ยวดิกูได้เดี๋ยวคนต้องคนมึง
ฟังก่อน
ไอ้ฟ้าคะนองมาตกสิบกว่าครั้งแล้ว แล้วทีกูไปยืนดู มึงจำได้ไหมมวยค่าย สิทธิ์สมจิตเนี่ยให้การที่สุดแสน
โอ้ยกูรู้จักไม่ตัดข้างบ้านกูติดเลย
อ่า ไอ้แสนชัยรถเดี๋ยวเย็นเก่งที่สุด
ไอ้เพื่อ
ไอ้เผือกนี่นะผมไปดูเห็นปั๊บชกนะว่างานวัดโหเดินเก่งอย่างเงี้ยแต่ไม่สนใจไม่ได้แค่สนใจนะ เห็นมันเก่งมากๆเลยเขาจะเขาจะพูดว่าไอ้ฟ้าคะนองแล้ว สมัยก่อนเนี่ยรุ่นผมที่ชกก่อนชกมีจะมีชูธงเสือแส
แกงส้มแซ่บแซ่บ
อ่านี่เรื่องพันแสก
เล็กเล็ก
ส้มไข่ปะ
พระประแดงสะอาด
แดง
แกงส้มอร่อยมาก
อ่า มันสะอาด
ส้มไข่ปู
แล้วก็มีอสรพิษตรงเนี้ยจะเก่งอยู่
สารพิษเก่งสารพิษจะตรง
นะ ปรากฏว่าผมเนี่ยยังไม่ชกมวยหรอก จนทางมา
นี่หอยนางรม
พี่พี่อันเนี่ยก็ไปเจอเจอตอนชกมวยเลิกเลิกกันไม่เคยเจอกันเลย เขาชวนไปเปรียบมวยวันที่ที่หลุดงานดีผมก็ไปไปกับเขา หมดเองสุดขาดเลยหมดจากงานไป ไปทั้งหนักแล้วเขาเรียกเปรียบ
แล้วก็ สามหนึ่ง ลดลงมาเหลือห้าสามรอง
เปรียบมวย
อืม
ไอแดงดีอ่ะ
พยายามดีขึ้นมา แต่ว่าปลายปลายมันก็ไม่หมดแรงเนาะ ไอเดี๋ยวนี้เนี่ยสมัยที่ตัดโลกเก่งนะไอ้เนี่ย
เดี๋ยว
ฝรั่งนะ แต่ตอนโตนี่มันเก่งมาก
น้ำ น้ำน้ำมะขามกับไอ้มะกรูดเนี่ยจะอร่อย น้ำมะขามกับน้ำมะกรูด
แต่เนี่ยครับก็เล่นในไลน์กับผมครับ
จะอร่อย
อร่อย
นี้ไม่ต้องไปเวทีแล้วนะ ไม่ต้องมาเสียค่าตั๋ว
เออ อันนี้เนี่ย
แข่งกันแบบเนี้ย
มันปรุงแบบที่บ้านเลย
แล้วก็มีทีวี
มีอะไรเขามาห้าครั้งบอก ถามไหมเออไปกับทุกแดงได้ พอทำมือเสร็จ
มันมีปั๊บคนไอ้ไอ้ไอ้หลอมไอ้หลอมอ่า
ไอ้เรา เราใส่เกงน้ำเงินได้ขึ้นมุมแดง โฆษกประกาศบอกงั้นมุมน้ำเงินใส่เกงแดงไปอยู่มุมเงินเลยมุมเงินเลยเราก็นั่งปั๊บเห็นผู้ชกมันจะขึ้นมาจับบันไดอะมันถอยปั๊บมันเห็นเราก็ถอยเฮ้ยนี่เสร็จกูแน่เลย จริงๆเลย บอกชกปั๊บมันถึงตีคุกเข่าไปตรงไอ้ที่ทีแล้วน้องเงินไปสี่สิบบาท
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ให้ค่าค่าค่าน้ำมันสิบบาท
เป็นไงไปต่อห้าหนึ่งอ่ะ
นั่นแหละ
เนี่ยฮะ
อย่างพี่พี่พี่พิชิตสมัยนั้น
เออเย็นมากเลย
ต่างจังหวัดมันมีต่อยกันเยอะใช่ไหมสมัยพิชิตต่อยใหม่ๆอ่ะ
ไอ้ดำไม่ธรรมดาเลย
ผมแต่สมัยก่อนชลบุรีมวยเยอะนะ
โอ้ เด็กที่หายบอกแล้วอ่ะ
แต่ได้ค่าตัวเยอะ
เนี่ยเลยเปิดโอ้โห
มันก็จะมีงานก่อสร้างในชลบุรีมันก็จะ
แต่โดนใหญ่ไม่เห็นไปต่อย
สามหนึ่งขึ้นมาสามหนึ่ง
จัดใหญ่กันทุกปีนะ
สามร้อยสอง
เรา
เออ
ร้อยอะไร
เออ
ยกอะไรวะ
พิชิตพิชิตนี่ก็ต่อยมวย
เฮ้ยยกสี่มั้ง
เป็นร้อยไหม
มึงฟังเนี่ย
โอ้ย
ถ้าถ้าถ้านั่นแผ่วนะรอ
ผมว่าน่าจะถึงนะต่อยคน เยอะ
เกินเกิน
เปล่า เพราะยังไม่จำไหน
เออนะคนนี้น่าจะเกินนะนะ
เกินร้อยห้าสิบ ร้อยสิบครั้งเกิน
แต่พี่ชิดพี่ชิดนี่นะตอนก่อนพูดล้อเหล็กอะ กูยังไปดูว่าบล็อกมวยที่การลุงนิเวศเลยโอ้โหเตะหนักที่หายแล้ว เนี่ยบล็อกเรียบร้อยร่างกายสดเออ
สมัยพิชิตก็หนุ่มๆก็รออยู่เราเป็นเด็กเราก็รอ
รอรอรอขาวรอ
เราใครเงี้ยเราจะชอบแบบคนรอๆ
ดู
แต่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 สามารถตอนนั้นไม่ยังไม่ทันผมนะตอน
วิชาน้อย ไม่ทันไม่ทัน
ช้าช้าขึ้นมา
ตอนพี่วิชิต เกือบจะเลิกผมเข้ากรุงเทพปีสองสองอ่ะเนี่ยวิชิตใกล้เลิกแล้วแหละ
แต่ถ้ากูยังไม่หัดมวยเลยนะ แต่แต่ไปกับพี่ชายไปแขนหักเนี่ยเพราะพี่ชายมันชอบมวยไงดูพอพาไปดูโอ้โหมันเตะโคตรเตะดัง
แต่ผมต่อยวิชาน้อยนะครั้งหลังเนี่ยเขามาจ้างผมแสน
อืม จากล้มอะนะ
เออจ้างล้มเลยผมไม่ทำ
โอ้แสนมีเงินมีเงินเท่าไหร่วะ
ผมไม่ทำเพราะว่า
แพ้ชนะ
ข้างหลัง
ชนะครั้งแพ้ครั้ง
ข้างหลังแพ้ข้างหลังแพ้
พิชิตเคยต่อยพี่หมูไหม
ต่อย
ต่อยแพ้ชนะ
หมูแพ้ผม
คุยได้เลยนะที่รัก
ตัวเล็กตัวเล็กกว่าผมเยอะ ตัวเล็กกว่าผมเยอะ
เออเออพี่พิชิต
ชนะปูหมูเหรอคะ
อืมชนะผมหมูด้วยนะน่ะ
ไอ้ไอ้คู่เอกมวยไทยที่อยู่หัวหมากนะ ตอนในเวนิสชิงแชมป์มันตีเล็ก ทำได้
ทีหลังไม่ได้เลย ไอ้เรื่องนี้เดินเดินหลังหลังเออโดนแล้วเล่นเดินหลังแต่ไม่ดูอ่ะ
แต่เวนิสโดนน็อก
อ่า
ด่าเลย
สมัยพี่ชิดดังๆนี่ค่าตัวเป็นแสนไหม
ค่าตัวก็ได้เยอะให้ได้เยอะเหมือนกัน
เป็นแสนไหมตอนนั้นเป็นแสน
ตอนนั้นก็ได้สี่หมื่นหักหักแล้วนะ
โอ้โหเงินเท่าไหร่อะยืมเงินพูดเงินนะ
หักแล้วหักแล้วตีโอ้โหก็ได้เป็นแสนอยู่
นะ
แต่ไม่รู้หัวหน้าคิดเท่าไหร่ไม่รู้นะ
แต่แต่เราไม่รู้ยอดอ่ะเราไม่ต้องการรู้อ่ะเราเรารู้ว่าเขาเขาเขาดีกับเรา
เออ
อืมอืมอืม
เขามีบุญคุณกับเรา
กูไงต้อย
นี่ต้อยนี่อาจารย์จะรัก
กูก็ต่อยไอ้สามารถใหญ่ไง
นะเขามีบุญคุณกับเราเราก็
ที่มันภาคหลัง
ได้เท่าไหร่ก็แค่นั้น
อืม
ปีที่ผมขาดกูไม่ได้เสียใจเลยแต่แม่งแทงกระจับกูเนาหัวมึงจำได้ไหมต่อยวีโคอ่ะ
แล้วที่ไม่ล้มเลิกก็เพราะเพราะเพราะความมีบุญคุณเขาเขาดีอ่ะเขาช่วยเหลือเราเราก็
แม่งแทงหูเยี่ยมเลือดแทง
ไม่ทำ
แต่ไอ้ไปล้มมวยไอ้
เรามั่วเหมือนด่าอย่างเงี้ย
ไอ้ประสานมิตรแม่งแทงโอ้โห
อิ่ม
มีคน
แทงกูอย่าง
อร่อย
ดัง
เงี้ย ไม่กูหายใจไม่ออกอ่ะวันนี้ต่อยกับมึงนะ
เราต่อยกับพระประกาศวิทย์มีคนมาจ้าง
มะพร้าวอ่อน
พระรหัสเล็กก็มีคนจ้าง
มึงตีตีโอ้โหเราเชือกตีตีเขาตีดอกเนี่ยแล้วกรรมการแยกมาวันนั้นกูล้มมึงมึงมึง
มีคนมาจ้างต่อยทั้งนั้นเลย
แล้วหมดฮะแม่งเขาลึกไป
ต่อยใครไปลง
ต่อยกับมึงอ่ะ
จะกิน
กระแทกสี่ดอกเข้าลิ้นปีโอ้โห
แต่พ่อ
น้ำพริก
เอาเชือกปึ๊กปึ๊กปึ๊กที่กำลัง
มีตังค์
ไข่ปู
สนุกอยู่ว่ากำลัง
เออพ่อมีตังค์ซื้อไป
มึงตีกูตีก็กูวางแผนเข้ามือ ชกมึงต่อยหมัดมึงแทงเตะได้แค่ไหนกูต้องต่อยมึงเลื้อยกับมึงเข้าไปเลื้อยตีเข่ามือแล้วก็มึงมึงโก้มึงถ้าถอยไม่ได้เรามึงถอยกูโดนขา
รู้ว่าแชมป์โตนั่นน่ะ
มึงตีกูตีตีตี
เนาะ
นี่แม่งจะมึงสะบัดมาดีโหลงเครื่องปักปักปัก
สี่สามสี่ไม่เคยชนะมานะ แชมป์โตถ้วยแชมป์อ่ะ
ไอ้ลูกเนี้ยกูเก่งดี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 เพราะว่า
เดือนละสามหมื่นไม่พอใช้
ลูกจะกลัวกลัว
ไม่ออกไปไหนด้วยนะ
อ่าอะไรวะ
ฮะ
ไม่ออกไปไหนไม่อะไรอยู่บ้านอยู่บ้านอย่างเดียว
ไอ้ดอกลูกนักปึ๊กปึ๊กปึ๊กโอ้โห ยกห้าบนยกมาอยู่
เดือนละสามหมื่นไม่พอใช้
ถอยมา ยกห้ามามองหน้าตามสบายเลยตัวกูเลยโอ้
ไอ้
วันนั้นกูนั่งมาแบบ
เบิ้ลเข้ามากุ้งครับ
วันนี้เนี่ยกูบอกเลยนะตอนซ้อม มันมีพระองค์แก่แล้วว่าอยู่ที่ อยู่ที่ไหนล่ะ ที่เรามาไอ้ไอ้เรา
อ๋อบางมด
มดอ่ะมาแล้วเขาดูไอ้คุณแม่ดูเขาดูถนอมมาว่าไม่มีเงินดีอยู่อ่ะเขาต้องต้องก่อนทำนายนะแล้วดูดู
เกือบเสร็จกูแล้ว
แล้วเขาไม่ได้ทำนายมึงว่ามันจะไม่มีแผ่นดินอยู่
นะ ไม่มึงฟังเขาดูทุกไว้นะไอ้กลัวมันคิดนะ เขาดูทุกไว้นะผิดไว้เดียวใช่ไหมไปไหนมาดูเล่าฟังเพราะไปต้องว่าว่า ว่าเขาว่าไงไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะช่วยแล้วแต่มึงเชื่อไหม
เออแพ้แน่
นายกของในชีวิตกูไม่เคยมาบอกใครแตกเลยเพราะรอดยาตีเงี้ยมาวันที่กูไปหินแตก โอ้โหเยอะแม่แม่เลยใช้ยกต่อกูบอกแม่ไอ้เยอะแม่
เฮ้ยทีนี้ทีนี้เชื่อหมอดูแล้ว
เนี่ยแม่เตะแล้วเข้ามาไม่ไหวกูโดนอะไรเยอะแยะคืนไอ้
ยกจังหวะมันตีเราตีตีเราจากจากขึ้นไปห้าหนึ่งสามหนึ่งเราเราเหลือสามสองแย่รองนะรู้ว่า
บ้าดิโอ้ไปเย็นแม่พูดอะไรตัด
โอ้ขึ้นไปเอาจริงขึ้นไป
ไปเดิน
พี่ดี
โอ้
ฮะ
ว่า
อ่าค่อยๆแคะไป
ระยะนั้นมึงพูดมาคนคนเขาเขาดูนะ
เป็นห่วง
ว่า
ไอ้กูเชื่อสี่ดอกนะ
แถวลุงหมาด
ว่ามึงอะมึงกูดี
ถ้าล้มก็ลงน็อก
น้ำดอก
ตั้งหัวขึ้น
ขึ้นไปไม่ไม่
เป็น
คนที่
ไม่
ห่วง
สี่ปึ๊
นั่นหรอก
แถวลุงหมาด
บปึ๊บออกมาชกก็ ตั้งหัวหมดให้เดี๋ยว กูตอบยา
ไอ้ลูกดีอ่ะตามคนผมกูถูกเลยนะแต่แล้ว กูเนี่ยนะเนี่ยมึงตีแล้วผมพยายามยกอ่ะจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
เราวางแผนกันมาในการต่อยพี่ไก่แล้วต่อยมาในที่เยอะ
กูพยายามยกนะ แล้วก็มานะ
เราวางแผนว่าต่อยมันสองส่วนรู้ตัวเราเราวางแผนข้างล่างต่อยเรา
ประมาณนี้ ยืดตัวละ เดี๋ยวมึงก็บอกว่าพอแล้วมีไหมพอแล้วมีไหมความหมายว่าชนะยังน้อยกว่าอะไรเนี่ยแค่เรื่องฟังมึงฟังนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
มึงมองพี่เนี่ยไอ้เหี้ยน่ะมาเป็นชุดเลยสับ ผมมองแพ้ตอนหลังนะแก้มือเลยนะเล่นตัวมือเลยพร้อมร้อยยี่สิบแพ้สบายเลยจัง
ปูไข่ครับปูไข่
แพ้สบาย
ว้าว
แกงส้มปูไข่
พิชิต กับพี่หมูกี่ครั้ง
ยอดมะพร้าวอ่อน
อยากแกะปูจังเลย
สามครั้งชนะครั้ง
แกะกินยากค่อยแกะเอา
แพ้สอง
แต่ผมพูดถึง
ยกมาได้ใครมาเนี่ย
ผมไม่กลัวเลย
หืม
ยกมาแล้ว
ไม่พูด
ฮะ
เดี๋ยวไว้
ว่าไข่กระดองยกมาแล้ว
เอาไปเลย
เออ
อย่างนี้ยาวๆอย่างนี้
แต่พี่พี่ทุกคนแกเวลาแกเลิกมวยแกไม่มีพวกไม่มีอะไรนะ พี่หมูยังไม่เอา พี่หมูพี่ชีพก็ไม่
เพราะว่า
เอาอย่างเดียวต้องไปแล้ว
ทัก
เออ
ที่
ขโมยมันโกง
เรามาจัดกันบอกก่อนก่อน
ไม่ตาม
ไม่จัดระวังแผนก่อน
จริง
ต่อยอย่างนี้
มาแกะ
พี่พุทธแกเขา
มาแกะ
ไปใต้อะ
เดี๋ยวสิบอกแกแล้ว
เราเปรียบพวกอย่างเดียวเงี้ย
มาแกะปู
พาไปต่อยโชว์ไปไหนก็เงินก็ไม่ให้เราทิ้งเลย เอาพี่หมูเอาพี่ชีพไปที่ใต้อะ อะไรแค่นั้นนะ
ประเด็นอย่างเงี้ย
ชนะพี่ชีพเลยเหรอ
วัดเข่าถูกแล้ว พี่ชินมาอย่างเนี้ย ผมก้าวแทงปั๊บเลยแกเก่งก้าวแกไม่หนีนะแกก้าวมาเลยก้าวแล้วเอี้ยวตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอี้ยวตัวหลบปั๊บนะพอเอางี้รับเอี้ยวตัวหลบปั๊บแล้วคนสูงเราแทงแทงไปแม่แม่งเกะกะ
นะ นะพี่ต้อมชนะพี่ชีพชนะลุงชีพสองครั้งด้วยนะ
จริงไหม
ครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียว
ไม่เอาดูเนี่ย
ครั้งเดียวอ่ะ
แล้วพี่ชินไม่เอาไม่เอามาต่อยนะถ้ามาต่อยไม่ดูลูกลูกผมอย่างเงี้ยถ้าต่อยเนี้ยเต็มท้อง
ชนะลุงชีพเลย
ใช่ไหมแต่เอามาตี
เขารู้รู้เปล่าว่าพอมาเดือนที่แล้ว แกไปต่อร้อยเจ็ด
นี่ครับทานข้าวปูไข่ปูไข่ แกงส้มยอดมะพร้าวอ่อนปูไข่ครับ
อยู่ครับอยู่
อยู่สุขภาพแข็งแรงนะ
เป็น เป็นรองนายกบางทางอยู่ครับ
อืมยังแข็งแรงอยู่
ทำไม เดินเดินเอียงคอข้างคือไข่
ที่กี่ครั้งที่ที่ไทยนี่เขาแก่คิดหลายปีป่ะ
หลายปีแล้ว คนปีสามสี่ปี
ผัดชา
อืม
ทะเล
แล้วไม่รวมกับที่ที่ที่แต่ง
โคตรแก่มาก
แก่แก่
ลุงพวงเสียแล้ว
เดี๋ยว